อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็สวัสดีนะครับทุกคน ทางโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยานะครับวันนี้ก็มีการมอบตัวนะครับนักเรียนเป็นวันแรกนะครับ เราก็ได้มีการ ออกมาตรการนะครับในเรื่องของช่วงโควิดนะครับตามที่รัฐบาลได้กำหนดเอาไว้เดี๋ยวทางโรงเรียนนะครับจะได้ชี้แจงว่ามาตรการที่เราได้ทำไว้นะครับ ในเรื่องของการป้องกันโควิดเราทำยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับก็ เป็นที่วัดอุณหภูมินะครับเป็นที่วัดอุณหภูมิ เรามีเจลล้างมือนะครับแล้วก็มี ที่วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ถ้าครอบครัวไหนมากันหลายคนนะครับเราจะไม่เข้าทุกคนนะครับครอบครัวละสองคนนะครับเข้ามานะครับเพื่อที่จะ รายงานตัวของของนักเรียนนะครับ หลังจากวัดอุณหภูมิเสร็จนะครับเราก็จะไปนะครับที่ จุดลง เช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดเช็คชื่อนะจุดเช็คชื่อ นะครับมาดูว่าใครนักเรียนเก่านะครับนักเรียนใหม่ ถ้านักเรียนเก่านะครับก็จะไป ทางด้านนี้นะครับ ก็จะไม่ต้องลงอะไรมากก็จะเป็นห้องนะครับ มีการ จ่ายเงินมีการ ลงทะเบียนมีการขายหนังสือตรงนี้หมดเลยนะครับแต่ขั้นตอนที่มากหน่อยนะครับก็คือในส่วนของนักเรียนใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่รับบัตรคิว นะครับเราจุดรับบัตรคิวนะครับรับบัตรคิวตรงนี้ พอรับบัตรคิวเสร็จนะครับ ก็จะมี การให้ ไปนั่ง นะครับ รับบัตรคิวเสร็จก็จะเป็นที่นั่ง เพื่อที่จะลงรับเอกสารนะครับ ออยู่อยู่ตรงนี้นะครับรับเอกสาร ทั้งม สี่ และก็ม หนึ่ง นะครับทั้งม สี่ และก็ม หนึ่ง เสร็จตรงนี้นะครับถ้าจะเห็นด้านหลังตรงนู้นนะครับจะไม่เดินไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น ลงทะเบียนนะครับในเรื่องของการ เคลียร์เรื่องของรายการหนังสืออะไรทั้งหมดลงทะเบียนอยู่ชั้นไหนชั้นไหนนะครับหลังจากนั้นก็จะได้รับคิวเพื่อที่จะไปจ่าย เงินนะครับที่ที่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ ทั้งหมด ทั้งสิ้นบริเวณทั้งหมดนี้นะครับเราใช้โรงยิมของโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเท ได้ได้สะดวกนะครับมีพัดลมนะครับ มีแมสมีเจลมีหน้ากากอนามัยนะครับมีการเว้นระยะห่างนะครับ เพื่อที่จะให้ อยู่ในมาตรการตามที่รัฐบาลได้กำหนดเอาไว้ก็หวังว่านะครับในช่วงโควิดนี้นะครับในฐานะที่ โรงเรียนสังคมอิสลามวิทยานะครับเป็นโรงเรียนสองสายเราก็ขอดุอานะครับจากอัลเลาะห์ตะอาลานะครับให้ เราผ่านพ้นนะครับวิกฤตนี้นะครับไปด้วยดีนะครับและก็ อยากประชาสัมพันธ์ตรงนี้นิดนึงนะครับในเรื่องของการเปิดโรงเรียนนะครับเราก็จะเปิดตามโรง กระทรวงนะครับได้ประกาศไว้นะครับก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ที่วันที่ สิบสี่นะครับสิบสี่มิถุนายนนะครับ ก็หวังว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไป ด้วยกันนะครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์